สวัสดีเพื่อนๆชาว พับจี ร้าน PTM บริการเติมเกม PUBG ราคาถูก สุดคุ้ม ปลอดภัย ได้ UC เยอะ ไม่โดนแบน เติมจากเว็บ PUBG โดยตรง จะเติมแพงกว่าไปทำไม PTM ยินดีให้บริการ ผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ หรือค้นหาที่ Facebook แอท พี ที เอ็ม shop UC ไปรับชมคลิปย้อนหลังกันเพลินๆต่อกันได้เลย
Watch out!
น็อกน็อกปะ
ฝันมีลูกก็เหรอ เจ็บไป
โหโคตรโคตร แต่บ้านบ้านพี่คิดแล้วน็อก ตายแล้วพี่ด้านล่างเลยไอ้ตรงเหินอะ
Watch out!
โหไม่ได้ดึง อ้าว ทุกคนไปไหน
อ้าวอันนี้ใครยิงศพไปเนี่ย
โอ้ย เพื่อนยิงใครวะ
Watch out!
นี่วะ เอ้า
Watch out!
ตรงไหน อยู่ไหนวะพี่ โอ้สกไกลเลยฝั่งก๊อฟ ตรงไหนนะพี่ขวัญ อีกที
Watch out!
อ้าวโอ้โหปงแปง
โอ้
ตรงไหนอีกตัวเนี่ย ตาย เฮียตายวงกูไม่ได้ อะไรวะแล้วฝั่งเนี้ย ก็เดินมา
อ้าว
ไอ้เฮียมาจากไหนวะเนี่ยเนี่ยก็ก็ออกจากตรงนี้
Watch out!
ฝั่งไหนวะ นี่ปะ ไอบียี่สิบ
Watch out! Watch out!
ฝั่งไหนน็อกวะ น่าจะตี้เดียวกันปะ มันอยู่ อยู่โอ้ยเคียหน้ากูไม่ใช่
นี่
ตรงไหนน็อกวะเนี่ย
Watch out!
ตรงตรงหน้าก๊อฟปะ
Watch out!
นั่นแหละมันยิงมันบอดอะตื้นตื้นก็หาตัวไม่เจอ
Marked a location. Watch out!
เฮียไม่น็อก เขาเห็นมันอยู่ในบ้านนะเมื่อกี้ ใช่ไอชุดที่เรายิงเมื่อกี้ ไม่แน่ใจละ แบกกันมา
Watch out!
ใช่ก็มาดักก่อน เกาะ
อยู่มุมบ้านข้างล่าง
Watch out!
โอ้ย ในบ้านหมดหรือยัง
ตัวน็อก
Watch out!
บ้านเหลืองไหม
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
ว่าเล่นไม่หนักเลยมั้ง
ไม่เห็นไม่เข้างานเลยพี่พลตั้งแต่สองทุ่ม ยันตีห้าพี่พลไม่เข้างานเลย
Watch out!
โอ้นายอยู่
ครับพี่
ไม่มีมีออกขวา
ตอนนี้ทำอะไร
เหลือตัวเดียว
ทำอะไรกัน
หลังยิงมาพี่ขวัญ
หน้าผมหน้าผม ขอนบอกหน้าผมหน้าผม
ตรงไหนวะ
รวมกัน แม่
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ตายยังพี่ ทีเนี้ย
Watch out!
ตัวไกลตรงไหนอะพี่
ไอ้
ตัวไกลตรงไหน
ไอ้สามคนนี้มา มันจะเหลือให้กูยิงไหมเนี่ย ตาย
หลังเขาไหนวะ
ใครน็อกพี่ชุบ
ทางหินรถ
Marked a location.
อืม
อยู่ตรงนั้นหมดเลยปะ
Watch out!
โอ้สไนวะ ไม่เจ็บมากเลยหลังรั้ว
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
โอ้โหเนี่ยอยู่หลังห้องน้ำตรงที่พี่มาร์กเลยเนี่ย
เอส นี้เฉยเลย มันชุบกันอยู่อะ
Marked a location.
ชุบไม่ได้หรอกไม่ทันแล้ว มันต้องเข้าวง
สวย
โอเคสวยเลย
กดกลางโลกมันกดยากอะ
ตรงกูเนี่ยสองตัวเนี่ย
เดี๋ยวอ้อมไปหา สองสองหรือเปล่ามันเล่นสองสอง
สองเหี้ยนะซี
เฮ้ยไม่น็อก เออน็อกสักที เอาแล้วนี่
ในบ้านตัวหนึ่งอะ อ๋อมันก็เก็บของ
ในบ้านหรือเปล่าบ้านหรือเปล่า
ใช่ใช่ในบ้านตัวนึง
น็อกเข้าวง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 เบง โอ้โหถ้าจะ easy ขนาดนี้นะ
มันทำ
อะไรอ่ะ
อ่า มึงระวัง เก็บบ้าเก็บบ้าเก็บบ้าไม่มีเหี้ยอะไร เกือบตาย
บัง
วิโลอยู่ได้อยู่
อุ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
กูบ่นว่าเกิดกับที่อะไรตรงนั้น ตาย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 
อะไร
โจด้ามันอยู่ไหนวะ
อ๋ออยู่นี้
อ๋อเห็นละ
น็อก
ตายหรือไม่เลย
ตาย
ตายแล้วไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยคมเกิน บอดอีกมั้ง น็อก น็อกน็อกน็อก น็อก ดึงก่อนว่า โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห รู้จักว่า รู้จักสิบคิงป่ะล่ะ มาทำไมเพื่อนตายก่อน ซ้าย สิบคิงไง ยกมาชุบมันอยู่ อ่ามันมีเสียงคนมา ใช่ ข้างบน ข้างล่าง บน โอ้โหบนเขาเต็มเลยสี่ตัวไอ้ยง เออตายดิจังหวะนี้ไม่มีที่แอบ ไอ้สัสเอ้ย เว้น
อ้าวเฮ้ย ไอ้สัส เอาไปติดตามน้องเขาได้